สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ป้าอ้อยสวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าอ้อยมาบ้านเชฟอ้วนนะจ๊ะ สุรินทร์นะจ๊ะเนาะ มาแวะบ้านเชฟอ้วนก่อนแล้วค่อยกลับกรุงเทพจ้ะ ต้นชมพู่หน้าบ้านปลูกออกดกดก ดูป้าอ้อยเอา <laughs> ปลามาแขวน ปลามาแขวนหนีมดเนาะจ้ะ มดเยอะ แขวนต้องแต่งต้องแต่ง หน้าบ้านเชฟอ้วน เล่นบ้าน กระสอบข้าว กระสอบข้าวหน้าบ้าน ต้นชมพู่ลูกดกมาก ปีใหม่ เมื่อปีใหม่นะป้าอ้อยมาขึ้นเอา ป้าอ้อยขึ้นปลายต้นชมพู่ละ ขึ้นเอาไปกิน นี่มันขึ้นบ่ได้เลย เพราะว่ามันมาเกิดอยู่ตรงปลายมัน ตรงกิ่งน้อยมัน วางปีใหม่ป้าอ้อยเอาอยู่ตรงต้นมันเลยนะจ๊ะ มันออกตรงต้นมันเลย ลำต้นอะ ดกมาก ร้อนร้อน มีปลาด้วย ส่วนบ่อนั้นก็จะมีปลาทอง มีอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรของเรา มีดอกขจรด้วย ดอกขจรกินกับน้ำพริกก็อร่อย กลับมาจากบ้านก็คิดถึงแม่กับอีคิวนะจ๊ะ คิดถึงอีคิว คิดฮอดหลานแล้วเด้ หลานมาอยู่นำเดือนหนึ่ง หลานบ่อยู่นำก็คิดฮอดแล้วบัดนี้ จักสิกินข้าวแลงกับหยังเนาะค่ะ เฮ้ย ร้อนมากอากาศ อากาศร้อนร้อน เบิ่งข้างในบ้าน เชฟอ้วนนั่งอยู่ข้างใน ป้าอ้อยนั่งบ่ไหว ฮ้อน ก็เตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพแล้วจ้ะ ป้าอ้อยมาอัปเดตสั้นๆ บ่มีหยังหลายหรอกจ้า อัปเดตว่ามาแวะบ้านเชฟอ้วน ดูปลา <laughs> เอาหนีมดด้วยเดี๋ยวนี้ มดหลายแฮง อัปเดตปลา มาแวะบ้านเชฟอ้วน เราก็จะลงกรุงเทพนะจ๊ะนะ มดเป็นเส้นอยู่ เป็นสายอยู่ มดอย่างหลายคัก มันจะมาลงปลาไหมเนี่ย เอาหนีหลายรอบแล้วเนี่ย เอาหนี ทีแรกก็อยู่ในกล่อง เอาออกจากกล่อง ก็ย้ายไปไว้หลังรถ หลังรถก็มีมดเหมือนเดิม เอามาแขวนไว้ตรงนี้ทีนี้ มดหลาย จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยกับครอบครัวป้าอ้อยเนี่ยละจ้า ไปแล้ว สวัสดีจ้า